สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคน นั่งก่อนค่ะ มื้อนี้มีแนวกินอิหยังพี่น้องจ้าพี่น้องของ <laughs> เต็มเลย อีหลาเพิ่นสิเฮ็ดอัน นี่แม่พี่น้อง เพิ่นว่าแม่เตรียมมันนี้ไว้ เพิ่นสิเฮ็ดเค้กมากินข้าวนำกันบ่ต้องไปเว้าหยังหลาย นี่ ปลาแซลมอน อบ อบเตาอบนี่แหละค่ะ <coughs> ขนมจีน ขนมจีน ต้มใหม่ๆ แล้วก็น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มสูตรเด็ดคือเก่าค่ะ ผักก็มีอันเดียวละค่ะ คือเก่าละค่ะ นี่ผักเหลือ อืม เหลือ อันนี้ก็สลัดฝรั่งนี่ค่ะ ผักหอม ผักแครอทคือเก่าค่ะพี่น้อง หัวหอม มาเด้อค่ะ มากินนำกัน เบ้ยซ้อนไหมบักใหญ่เลย โอ้ยบ่เป็นหยังดอกค่ะซ้อน อืม น้ำจิ้มรินเนี่ย สูตรนี้แล้วค่ะ เอาไปผัดนะคะบ่เป็นน้ำจิ้มสดๆ เอาไปผัดก่อน อืม น้ำลายแตก น้ำลายแตกมาค่ะพี่น้อง เสียอย่างเดียวพี่น้องค่ะบ่มีอันนั้น รู้บ่ ใส่มือแล้วพี่น้อง ปาดปลาไหมพุ่น บ่ได้ใช้หยังนะคะปลาใช้แต่เกลือ ใช้เกลือแล้วก็เอาเข้าอบรสค่ะพี่น้อง อืม ใส่น้ำจิ้มลงไป แล้วก็ใส่ขนมจีน ลงไป อยากกินแต่หลายมื้อแล้วพี่น้อง อยากกินแต่หลายมื้อแล้วค่ะ อืม กินเลยพี่น้องเนี่ย อืม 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 เต็มปากเต็มคำ อืมแซ่บไหม หอม แก่บ่วะ ต้องปอกซะก่อน บ่ปอกซะก่อน กัดบ่ได้อีก อืม พูดเลย อืม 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 พี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บ สูตรอบปลาบ่ให้แห้งเด้อค่ะ มันสิบอก อบปลาไม่ให้แห้ง เพราะว่าบางคน อบปลา ในเตาอบ สิแห้งเนาะค่ะเนาะ แห้งบ่น่ากินแล้วพี่น้อง อืม อืม ว่าบ่ได้ค่ะ หอมเนี่ย กินกับอีหยังก็แซ่บพี่น้อง มันเกินไปอีหลี แซ่บ โพดโพ อืมแครอท หวาน อืม อันนี้ก็แซ่บ อืม ผักหลายๆค่ะ อืมสิห่อ อืมมือใส่ มือถนัดได้ไหม ใส่หลายๆรสป่า พุ่น น้องเอ้ยใส่ขนมเส้นมัน บ่ต้องห่วงค่ะ ลิ้นเห็ด <laughs> หลายๆจังสิ พี่น้องคะ เดี๋ยวอันอีหลาเลิกเรียนมาเพิ่นก็มาหากินได้ค่ะ บ่มีเหลือพี่น้อง <coughs> เพิ่นกินเก่งค่ะอย่าว่าแต่ลูกแม่ก็กินเก่ง <laughs> บ้านเฮากินเก่งเบิดทั้งพ่อแม่ลูกค่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้เฮ็ดแนวกินเฮ็ดหลายๆจังซี่ล่ะค่ะ บางเทื่อก็ได้กินสองมื้อบางเทื่อก็เกลี้ยงตับในมื้อเดียว <laughs> พี่น้อง อืม แซ่บ อืม เกลือได้นี่พี่น้องขาวๆ อืมใส่ อืม แซ่บ อยากกินแต่โดนมือแล้วล่ะ มีเวลา อืม ลืมเลยพี่น้อง ลืมหยังลืมว่าสิเล่าให้ฟังว่าวิธีอบปลาบ่ให้แห้ง <laughs> เปิดไฟ สุดเลยค่ะ เตาอบแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ นี่เปิดไฟ สองร้อยเจ็ดสิบห้าคือคือคือเต็มที่อะที่เตาอบอยู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เปิดเอ่อบนล่างพัดลมไหมค่ะบนล่าง พัดลมบนล่างเออแม่นแล้ว นั่นล่ะ พี่น้องเปิดวอร์มเตาไว้ประมาณห้านาที แล้วก็ เพิ่นสิฮ้อนเลยล่ะ แล้วแล้วเอาปลาใส่โลดพี่น้องปลาใส่ ทับทานอบอัน ฝ้ายเดียวจังซี่เนาะค่ะเนาะเป็นเพิ่นแหล่มาแล้วจังซี่ แค่ บ่ถึงสิบนาทีเด้อพี่น้อง บ่ต้องอบถึงสิบนาทีห้านาทีก็พอค่ะ ถ้าอบโดนเพิ่นสิเพิ่นสิแห้งพี่น้องบ่ต้องย้านว่าบ่สุกพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าปลาบ่สุกสุกล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วเนื้อเพิ่นจะหวานมีน้ำฉ่ำผุ่นฉ่ำเลยค่ะบ่แห้ง อืม อืม ครับ อยู่คนเดียวเลยสองมือ มีใครอยู่ไหม ลูกไปโรงเรียน เอาหอมห่อได้ไหม ลูกก็ไปโรงเรียนพ่อก็ไปทำงาน บัว เป็นมามอีหลาแล้วเนาะ <laughs> กินคนเดียวพี่น้อง แต่ว่าน้ำจิ้มบ่เผ็ดดอกค่ะ จิ้มยังบ่เผ็ด แล้วอีหลาเพิ่นกินเพิ่นก็กินน้ำจิ้มเพิ่นล่ะเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ เผ็ดๆของเพิ่น อืม คือแซ่บค่ะพี่น้อง อืม อืม หอมแดง อืม แซ่บ อืมชอบค่ะ <coughs> เนี่ย อืม อันนี้ก็ สลัดนี่ก็แซ่บ อืม คำใหญ่ๆกันนะ สามีลิ้นแล้วก็บ่ค่อยกินได้พี่น้อง ปลาแล้วบ่ค่อยกินซิมอยู่คำสองคำ สิให้กินแล้วก็บ่กินเป็นตู้เป็นตะแล้วบ่กินดอกค่ะ อืม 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 ครับ อืม อยู่บ้านลิก็สิกิน จั่งซี้ค่ะ กินหลาย แต่ถ้า ไปทำงาน บ่กินพี่น้อง ทำนั่นแหละคือสิเห็นอ่ะไข่ต้มน้ำเดียวโยเกิร์ตขวดหนึ่ง แค่นั้นแหละค่ะ มีกล้วยก็กินกล้วยไม่ แตกต่าง <coughs> อืม ข้าวบ่เผ็ด ได้การอยู่ อืม คือว่าเผ็ดหอม เผ็ดหอมอ่ะ มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน สุดแซ่บเลยเมนู มากมากเลยค่ะ อืม ปกติอ่ะเรื่องจะซื้อมาเป็นโตมาอบพี่น้องอบเป็นโตเลยมันยังแซ่บค่ะ แต่ว่าเนี่ย อัน ลิ้นซื้อผิดพี่น้อง ที่เขาเขียนป้ายไว้ ว่าปลานอร์เวย์ไหมพี่น้อง ลิ้นก็นึกว่าอันอันนี้ลิ้นก็บอกว่าเอานี่เบิ่งป้ายผิดเขาเพิ่นเอานี่ให้มันบ่แม่นปลานอร์เวย์ มันกินดิบบ่ได้พี่น้อง ทีแรกน่ะ ลูกเสียวมาอัน ดอง ลิ้นนี่ละอยากเลยบอกให้ลูกว่า ดองกุ้งดองปลาให้แม่กินแน่มาสั่น เพิ่นก็เลยว่าซื้อขิงกับปลามา แม่เพิ่นพี่ว่าไปซื้อปลาผิด ก็เลยดองแต่กุ้งแต่ว่าเพิ่นกินสิหมดแล้วล่ะ <laughs> เมื่อคืนซิมอยู่สองตัวแซ่บแซ่บพี่น้องเดี๋ยวสินั่งดองให้ใหม่สิมาพาพี่พาพี่น้องกินทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้องถ้าดองน่ะลิ้นกินถนัดอยู่ ถ้าดิบซื่อๆบ่ได้ดองนั่นหยังนั้น มันบ่ถนัดเท่าใดค่ะอืม อืม อืม หอม นี่คำกัน คำหนึ่ง หนึ่งคำหนึ่ง อืม อืม สูตรน้ำจิ้มนี่ก็เป็นสูตรของ รินเองนะคะเผ็ดบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขาดอก ตำทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว ตำผักชีหอมกระเทียมอย่างทุกอย่างนั่นแหละค่ะใส่เทิงอัน เอ่อถั่วลิสงขั่วเนาะค่ะเนาะ รินบ่ได้ขั่วหรอกค่ะรินอบใส่เตาอบนั่นแหละ ตำแล้วแล้ว เอาน้ำมันใส่หม้อพี่น้องเอาลงไปผัดผัดจนเพิ่นเหนียวสิค่ะรินมักแบบนี้ค่ะ รินบ่มักแบบตรงเลงตรงเลงเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 อืมหวาน สุดยอด เศร้ามันเศร้าบ่ได้เด้อพี่น้องมันหยุดบ่ได้นอกจากที่หยุดเองเนาะค่ะเนาะ แซ่บ ถ้าได้กินแต่มันหยุดบ่ได้ อืม แต่ว่าก็ต้องหยุดพี่น้อง เวลาหลายแล้ว กระดาษอยู่ไสบุบาน โอ้ อืม นั่นล่ะค่ะพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ฝาก ไปอีกแล้วมายามใดก็ฝากยามนั้น <laughs> ฝากคือเก่าพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รินทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจเดี๋ยวนี้ก็สิไปคำกำลังใจทุกๆคนคือกันนะพี่น้องทุกๆบ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณคือเก่าเหมือนเดิมจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ไปละค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ